ไม่ว่าจะน็อตล้อรถน็อตตามอะไหล่มอเตอร์ไซค์ต้องใช้บล็อกที่แรงบิดสูง เราขอแนะนำบล็อกแบต OSUKA OSID 520 บล็อกแบตโฉมใหม่ไร้แปลงถ่าน ปรับความแรงได้ถึง 2 ระดับ เพิ่มแรงบิดอย่างจุใจถึง 420 นิวตันเมตร รอบหมุน 4,400 รอบต่อนาที และอัตราการกระแทก 3,200 ครั้งต่อนาที ไม่ว่าน็อตจะแน่นสักแค่ไหนก็หลุดออกมาได้สบายๆ ใส่ได้กับหัวบล็อกขนาด 4 หุน พร้อมแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์ 2 ก้อน ชาร์จได้ใช้งานได้นาน ก้อนละ 1 ชั่วโมง มีไฟ LED ในตัว ช่วยให้งานสะดวกในที่มืด มาพร้อมระบบ Reverse Safe Stop ที่เมื่อขันจนน็อตคลาย ตัวเครื่องจะหยุดทำงาน ป้องกันไม่ให้น็อตหล่นหาย ยิ่งไปกว่านั้น ยังมาพร้อมหัวไขควงหัวแฉกหัวแบน และหัวสว่านขนาด 4 หุน ให้คุณได้ทั้งเจาะ ขัน และถอดบล็อก 3 อย่างจบได้ในตัวเดียว เหมาะมือช่างช่วงล่าง ช่างแต่งรถ หรือจะเอาไปใช้กับงานเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องเจอน็อตบล็อกหกเหลี่ยมก็ยังได้ บล็อกแบตไร้แปลงถ่าน OSUKA รุ่นใหม่ มาพร้อมอุปกรณ์ครบชุด เราแถมประกันศูนย์ให้อีก 1 ปีเต็ม หากท่านใดสนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ